วันเกิดสุดอบอุ่นของแต้วณฐพรสะใภ้หมื่นล้านแห่งบ้านพรประภาสามีสุดที่รักประณัยพรประภาจัดปาร์ตี้เล็กๆแต่เต็มไปด้วยความรักและมิตรภาพท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นกันเองนางเอกสาวแต้วณฐพรหลังจากเข้าพิธีวิวาห์กับนักธุรกิจหนุ่มประณัยพรประภาทายาทตระกูลดัง เธอได้กลายเป็นสะใภ้หมื่นล้านอย่างเต็มตัวงานแต่งงานสุดหรูของทั้งคู่เคยเป็นที่พูดถึงอย่างมากด้วยการรวมตัวของคนดังจากหลายวงการที่มาร่วมแสดงความยินดีและในวันที่ หก กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของแต้วณฐพรปีนี้สามีสุดที่รักก็ไม่พลาดที่จะสร้างความพิเศษให้ภรรยาด้วยการจัดปาร์ตี้เล็กๆแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นมีเพื่อนสนิทในแก๊งเฟอร์บี้มาร่วมอวยพรและดินเนอร์กันอย่างงอพร้อมหน้าทั้งแมทภีรนีย์มิ้นต์ชาลิดาและมิวนิษฐาไฮไลท์ของงานนอกจากโมเมนต์เป่าเค้กสวยๆแล้วยังมีของขวัญสุดคลาสสิกที่ใน ประณัยมอบให้ภรรยานั่นก็คือช่อดอกไม้สุดหรูช่อโตที่ทำเอาแต้วยิ้มแก้มปริแต่บอกเลยว่านี่เป็นแค่ของขวัญเริ่มต้นเท่านั้นเพราะยังมีของขวัญสุดพิเศษที่รอเซอร์ไพรส์ซึ่งต้องรอลุ้นกันว่าแต้วณฐพรจะออกมาเฉลยหรือไม่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์หวานของคู่รักสุดฮอตที่ทำให้แฟนๆฟินกันทั้งโซเชียล หัวใจส่องประกาย